หายใจเข้าลึกๆครับ คำถามข้อต่อไปเป็นคำถามข้อที่6โอ้โหลึกมากนะครับได้ยินเสียงหายใจเบาๆนะครับ คำถามข้อที่6ถามว่า วันแรม8ค่ำเดือน6คือวันอะไร วันศาสตร์ไทยวันศาสตร์จีนวันอัฐมีบูชาวันวิสาขบูชาจับเวลาครับ
วันอัฐมีบูชาหยุดเวลาค่ะ
วันอัฐมีบูชาเป็นคำตอบที่ ถูกหรือผิดครับถูกหรือผิดครับ เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ คำถามข้อที่7ถามว่า สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่ใกล้อ่าวไทยที่สุดคือสะพานใด สะพานกาญจนาภิเษกสะพานภูมิพลสะพานพระราม9สะพานพระราม3จับเวลาครับ
สะพานพระรามเก้าสะพานพระรามเก้าหยุดเวลาค่ะ
สะพานพระราม9เป็นคำตอบที่ เป็นคำตอบที่ ผิดครับ กองเชียร์แอบสะใจเบาๆเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ คำตอบที่ถูกต้องคือสะพานกาญจนาภิเษกนั่นเองนะครับ <laughs> ผมมือกับน้องท็อปเบาๆครับ เบาๆจริงๆด้วย คำถามข้อที่8ครับ อีก3ข้อครับอีก3ข้อ คำถามข้อที่8ถามว่า เซิงเป็นการละเล่นร่ายรำของชาวไทยภาคใด ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้จับเวลาครับ
ภาคอีสานอยู่ ภาคอีสานหยุดเวลาค่ะ
เมื่อกี้เกิดความผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยถึงปานกลางครับแต่ผู้เข้าแข่งขันของเราตอบว่าภาคอีสานนะครับ ภาคอีสานเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ คำถามข้อต่อไปคำตามนะครับพิธีกรพูดมั่วอีกแล้วนะครับคำถามข้อที่9ถามว่า บุคคลในข้อใดต่อไปนี้คือหนึ่งในผู้ก่อตั้งบริษัท Google วอร์เรน บัฟเฟตต์ เอ็ดเวิร์ด โจนส์ แลร์รี่ เพจ บิล เกตส์ จับเวลาครับ เหลือ10วินาทีแล้วครับ
เอเวอร์โจนค่ะ หยุดเวลา
เป็นไปตาม reflex เอ็ดเวิร์ด โจนส์เป็นคำตอบที่ ผิดครับ เหลือ9วินาทีสุดท้ายสำหรับคำถามข้อสุดท้ายเลยครับขอให้คุณโชคดีครับ คำถามข้อที่10ถามว่า นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยผ่านเส้นทางสายแม่เสลียง จะได้รับเกียรติบัตรที่ประกาศว่าคุณคือผู้พิชิตทางโค้งทั้งหมดเท่าไหร่ 1,864 1,468 1,648 และ 1,684 ครับจับเวลาครับ
1,468หยุดเวลาค่ะ
ฉิวเฉียดครับแต่ก็พูดคำตอบมาก่อนที่เวลาจะหมดนะครับ 1,468 เป็นคำตอบที่ ถูกหรือผิดครับ ผิดครับ หมดไปแล้วครับสำหรับคำถาม10ข้อครับ เป็นยังไงบ้างครับผ่านพ้นไปแล้ว10ข้อรู้สึกตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นเบาๆสั่น
สั่นยิ่งๆใช่ไหม <laughs> ก็เอาละครับ หากคุณคิดว่าแน่และพิชิตเวลาของเราได้นะครับเราขอท้าคุณมา The Crisis วินาทีชี้ชะตาสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ